ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องนำพามื้อนี้ นำพาพี่น้องทุกท่าน FC สุขุสุคนพี่น้องปองปาย มาอยู่ที่บ้านน้องบูมครับพี่น้องมาย้ำโค้งสุดท้ายกันเมื่อว่าตัวเลขที่น้องบูม ปล่อยออกมา100ตัวเลข หรือ001ตัวเลขแต่ยังอยู่คือเก่าบ่พี่น้อง FC ทุกท่าน เพราะว่าอีกบ่กี่มือโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาย้ำตัวเลขโค้งสุดท้ายกัน ว่าเด็กน้อยมหัศจรรย์ลูกหลานปู่พญานาค เพิ่นย้ำตัวเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อใดเข้ามาแล้วขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งกดกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องติ้งๆไว้เด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องเว้าหลายสิยายหาครับนำพาพี่น้อง FC ทุกท่านเข้าไปฟังน้องบูมเว้าอาจารย์กันครับพี่น้องเชิญครับ
แต่โตเดียวโคโลแล้ว
บ่ สามตัว
เอาสามตัว
ว่าไงลูกสามตัวมีตัวไหน
เว้าเพิ่นฟัง
พอฟังดู
ก็100แล้วก็001แล้วก็010
ตัวเดียวโคโล
กลับไปกลับมาสามประตู
อยู่ในสามตัวเดียวอยู่ในสามตัว พี่น้อง FC เดียวกัน
สามประตู
ตัวเดียวอยู่ในสามตัวแม่นว่าน้องบูม
เออ
ในสามตัว
คุณยายฝันดีป่ะครับ
ฟันไม่ได้ขี่แต่รถยังมาบอกว่าเป็นยังไง
ขี่แต่รถ
ยายกับฝันบ่ค่ะยายฝันว่าไงก็ค่ะ
อันได้ขี่รถจะมาขี่ไป ขี่ไปเนี่ย
ขั้นใดแม่
พี่น้องเดี๋ยวนะพี่น้องพี่น้อง
บ่รู้จักคัน แต่ว่าอัน เขาก็ฟันเกี่ยวรถคันนั้นแหละคันใหญ่เนี่ยโอ้เขาไป1572
1572
รถคันใหญ่
เอาทางกันเลยเราจะซ้อมพี่น้อง
แต่ว่าอันมันเลขดังเนี่ยเลข72
แม่นค่ะหนูก็มักคือกัน
แต่ว่า 15แต่ว่ามา
1572ทะเบียนรถคันนั้น
แต่ว่าเลขอันเฮามันมี15อยู่แล้วแม่นหวะ
ของห้องมีอยู่ครับหนึ่งหาไม่ในหนึ่งหาอยู่
มีอยู่ค่ะ
150
คุณยายฝันว่าได้ขี่รถ
สี่ แต่เก่าคันซื้อเลขแล้วนี่แม่ฝัน ได้ขี่รถได้โชคเด้แต่เก่าว่าตอนนี้มันสิเป็นใจแต่ให้ตายบ่คัก
อ๋อ
รถคันบักใหญ่แต่แม่นรถอันถ้าแม่นเป็นรถกระบะมันคันใหญ่
อืม
หั้งบ่ได้เบิ่ง
ยังไฟคันแล้วอ่ะ
อิหยังก่อทะเบียนรถอันบางหันนะ
ทะเบียนรถเพิ่นยังแม่
ทะเบียน
ทะเบียนรถ
บางหันที่แม่ว่าย้ำอีกนะ
คันฝันเนี่ย
บ่เห็น
คะ
บ่เห็นทะเบียน
มีแต่หลานฝันนั่นคันอยู่เรือนนี่ล่ะว่ามันขวบ
โอ้
ว่ามันขวบ
ว่ามันขวบ
ทะเบียนหยังค่ะ
1572
1572
1572
แต่ว่าเลขเรามันมี715แล้วแม่นบ่
มีอยู่15 ค่ะ
มันขาดตั้งแต่อัน72เรานี่เลยว่าเลขดังเลยบ่มัก
อืมย่านหาซื้อบ่ได้
นั่นแหละ
ทะเบียนรถ1572เขาเจ้าฝันเกี่ยวพี่น้อง
ฝันเกี่ยว
เขาเจ้าฝันเกี่ยวว่ารถขวม
ฝันว่ามันขวม
พี่น้องบูมฝันบ่ลูกผมจักว่าบ่ฝันเนาะ
ฝันไปทางนั้น
ปู่มาบอกเลขบ่ลูก บอกตัวใหม่บ่
นั่งดีๆนั่งดีเขากล้องเด้
อยู่ตัวเก่า ยังอยู่1001 0001อยู่คือเก่าพี่น้อง
เรียกกันที่เลขบ่มัก ผู้ใดสิไปมักเลข1001เนาะ00พะนะ
มาเนี่ยได้พี่น้อง FC ทุกท่าน อะไรออกได้หมด ชั่วโมงนี้นะครับ เป็นไปได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างคนบอกอยู่อุดรผู้หมุนอยู่บางกอก
นั่งดีๆนั่งดี
ผู้บอกอยู่อุดร เป็นแนวทางอยู่อุดรพี่น้อง FC ทุกท่านตัวเลข มันไปได้ทุกทาง น้องบูมบอกมา001แล้วก็100
มันก็แปลกไปบอกอีหยังจังซั่นซะ เลขแปลก100เพิ่นน่ะ โอ้ยบ่แม่นแต่2 ปีขึ้นหลังเพิ่นบอกแต่ออก00
เอา FC เพิ่นว่าเพิ่นเคยได้7-8 แสนพุ่น
เจ้
100นั่น เพิ่นเลยมักนำน้องบูมก็มี
เอาเลข เพิ่นเลขมันมาศูนย์บ่เลขตายหยัง
และกระดาษวาดรูป
บ่ผู้ลางคนเพิ่นว่าเลขตายศูนย์แม่นอยู่บ่
กระดาษวาดรูปมาเขียน
ทางไผทางไผทางแนวไผแนวมันครับแม่
แม่น
แนวทางไผแนวทางมัน
เนาะสิแม่น ผู้ลางคนว่ามันตายแปดซื่อๆแต่สัตว์แต่มันมีแต่แปดอ้อยต้อย โอ้ยมดแดงกัดคอตายตายตาย
ย้ำโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้งแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มื้อวันที่29
100
2565ครับพี่น้อง
001
มาย้ำตัวเลขน้องบูมครับตัวเลขน้องบูม
1
ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง
ถือลอตเตอรี่ไว้ยังใครอยู่เดะเนาะ
100
เลขหน้าเลขหลังจั่งซี้
001 010
บ่แน่เดะ
ของยายนี่หนึ่งหนึ่งอิหยังก่อน1572ทะเบียนรถ
ของคุณยาย
อันนั้นทะเบียนรถแม่นดอก
1572เขาเจ้า
210
ฝันว่ารถขวมพี่น้อง เขาเจ้ามาฝันเกี่ยวว่ารถคันเนี้ยขวมทะเบียนรถมัน1572ครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
แต่ว่าเลข51เรามีแล้วเนาะ
ค่ะ
715
เป็นไปได้เบิดครับทุกสิ่งทุกอย่าง
มันหลายตัวโพดแม่ล่ะโอ้บ่ได้
อ๋อผู้เพิ่นว่าอันมาลำบอกเพิ่นฝันว่ารถคว่ำหรือจั่งใด
บ่อันหลานนั่นเป็น
หลานคุณยาย ทะเบียน1572น้องบูมกับ
แต่เก่ามันบ่ค่อยหลายตัวจั่งซี้มันให้ตัวเดียวโป้งป้างแล้วแล้วเลยบ่มีเดะนำหมู่นี้
อื
มันสิมีตัวเดียวเท่านั้นคือจั่งสมมุติว่า001จั่งซี้หรือ10แล้วคือจบ
ม อืม
อันนี้มันเป็นเพิ่นไป ถ่ายเอาเลขยายพร้อมติก็มันสิหลายตัว แต่มันสิคิวบ่คิวเดะยาย
ค่ะมีเลขคุณยายนำ
นั่นแหละ
เพื่อ FC บาง
พ่วงใส่กัน
มัก
ที่เพิ่นก็มักเลขคุณยายจังซี้นะ
มัก แม่เพิ่นมัก51 5150นี่ล่ะ
FC หาแล้วคนเข้ามาตัวเลข้น้ำคุณใหญ่นะครับ
5150โอ อืม
5150แต่ว่า เฮาขึ้นเฮาลงไปมันมี40อยู่แม่นบ่ลูก4004เฮามีอยู่เดะเนาะ
ห้า
หรือ 140
หนึ่งศูนย์ 105เลยเนาะมื้อนั้น 150 150
150
140ของคุณยายกับอันโคนล่ำมือแล้วเนาะ
นั่นล่ะ
ค่ะ
ก็15
15
715ฝันว่าเนี่ยว่าฝันมันเป็นแต่ว่าเลขตัวเดียวกันนั่นล่ะเนาะ
ครับเลขมันอยู่ตัวเดียวกัน
มันหั้นสลับกัน แต่ว่า104นี่มันก็10อีกคือเก่า15ก็10คือเก่าคันเราเฮ็ดหกประตูแม่นบ่
ครับ
มันบ่ไปไกลนะ715
ค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเด้อ
ครับเป็น FC ทุกท่านนี่ก็เป็นตัวเลขและแนวทางโค้งสุดท้ายท้ายสุดโค้ง ตัวเลขน้องบูมออกมาให้ลูกเก่าครับพี่น้อง100 001แล้วก็เลขคุณแม่คุณยายของคุณยายเพิ่น1572มีคนมาฝันเกี่ยวกับรถครับพี่น้อง เพิ่นฝันว่ารถขวมรถอยู่บ้านคุณยายนี่แหละมันขวม ตัวเลขทะเบียนรถก็คือ1572ครับพี่น้อง ตอนพี่น้อง FC งวดประจำวันที่2พฤษภาคม2565ครับเป็นแนวทางจากน้องบูมครับพี่น้องได้หน่อยมหัศจรรย์ ลูกหลานปู่ เพิ่นมาบอกแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผู้บอกอยู่บางผู้บอกอยู่ดอนผู้หมุนอยู่บางกอก เป็นไปได้เบิดล่ะครับพี่น้อง FC ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อ ทั้งช่องบ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดครับพี่น้อง FC ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง พี่น้องครับ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อกดฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหลบพารวยครับกดติ่งๆไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบคุณที่ทุกท่านครับรำรำเรื่อยๆสุขุสุขคนงวดประจำวันที่2พฤษภาคม2565สุขุสุขคนครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับพี่น้องครับ